Gold spot พลิกกลับมาทดสอบ สามพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ได้แรงหนุนจากปัญหาหนี้สินของรัฐบาลสหรัฐ ส่วนทองไทยเปิดตลาดบวก หกร้อย ปักหลักเหนือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้พุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ดีดตัวกลับมาแรงเลยครับ ทั้งราคา gold spot แล้วก็ราคาทองคำไทย โดยได้แรงหนุนจากปัญหาหนี้สินรัฐบาลสหรัฐนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมมูนิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ บวกขึ้นมาแรงเลยนะครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันบวกขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จากนั้นก็มีการประกาศปรับเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาท สาม ครั้งนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งในเวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาท แปด สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ ตอนนี้ราคาทองคำไทยพลิกกลับมาบวกแรงนะครับ ราคา gold spot ดีดแรงรวมถึงเงินบาทก็ขยับแข็งค่าไม่มากนะครับ ทำให้ราคาทองคำไทยก็ค่อนข้างจะดีดตัวขึ้นมาแรงเลยนะครับในช่วงนี้ ซึ่งทาง Shining Gold Bullion มองว่าราคาทองคำไทยอาศัยแนวฐาน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ปรับตัวขึ้น จนสามารถทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทได้สำเร็จนะครับ โดยมีแรงซื้อและก็สัญญาณการฟื้นตัวที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับ แนะนำยอดตัวแบ่งไม้เข้าซื้อแถว ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่น บาทนะครับ หลังจากที่เข้าซื้อแล้วก็ควรมีไม้เหลือในพอร์ตอย่างน้อย ห้าสิบถึงหกเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับแก้มือหรือว่าเติมไม้กรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเข้ามานะครับ โดยเฉพาะจากข่าวสารต่างๆนะครับ ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไปดูการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป หกสิบ ดอลลาร์นะครับ เป็นการปิดบวกต่อเนื่อง สอง วันแล้วนะครับ โดยขึ้นไปทดสอบ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ราคาจะแบบบวกอีกครั้งนึงนะครับ ขึ้นไปทดสอบ สามพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ต้องมาดูครับว่าจะสามารถปักหลักเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ ต่อไปได้หรือไม่นะครับ ทางนี้ราคา gold spot แรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ที่อ่อนค่าจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของรัฐบาลสหรัฐนะครับ หลังจากมีรายงานว่าเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ได้โน้มน้าวสมาชิกพรรครีพับลิกันให้ผ่านกฎหมายปรับลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและก็นิติบุคคลนะครับ ที่อาจทำให้รัฐบาลสหรัฐมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นอีก สามถึงห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำปัญหาภาระหนี้สินที่ทำให้ Moody's Rating เพิ่งประกาศปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสหรัฐลงนะครับ นอกจากนี้ราคา gold spot ยังได้แรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์นะครับ หลังจากผู้นำสูงสุดอิหร่านระบุว่าข้อเรียกร้องของรัฐบาลสหรัฐที่ต้องการให้อิหร่านยุติการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมเป็นการเรียกร้องที่เกินขอบเขตนะครับ ส่วนการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนล่าสุดก็ ยังไม่มีความไม่แน่นอนนะครับ โดยล่าสุดทางสหภาพยุโรปและ อี ยู และก็สหราชอาณาจักรได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่ต่อรัสเซียนะครับ โดยไม่รอให้สหรัฐเข้าร่วมด้วยนะครับ เรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ วาย จี มองว่าวันนี้ราคา gold spot ทะลุผ่าน สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้เป็นการยืนยันดีดตัวขึ้นต่อนะครับ มีแนวต้านแรกบริเวณ สามพันสามร้อยห้า แล้วก็ สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ และก็ สามพันหกร้อยหกสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ แต่หากเกิดการพักตัวระหว่างวันแล้วไม่หลุด สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ยังมองว่าเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับ แต่หากหลุด สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จะเสียโมเมนตัมการปรับตัวขึ้นระยะสั้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนหากจะเสี่ยงซื้อบริเวณ สามพันสองร้อยหก ดอลลาร์ แนะนำแบ่งขายทำกำไรหากไม่ผ่าน สามพันสามร้อยห้า ดอลลาร์ หากผ่านไปได้ให้ชะลอไปขายทำกำไรแนวต้านถัดไปนะครับ แล้วก็ขยับ trailing stop เพื่อล็อกกำไรไว้นะครับ การเข้าซื้อควรราคาย่อตัวนะครับ เสี่ยงซื้อหากราคาย่อตัวไม่หลุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุนหากราคาหลุด สามพันสองร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ครับด้านออสซิมองว่ากราฟรายวันกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันสะท้อนมุมมองบวกขาขึ้นนะครับ ส่วนกราฟสี่ชั่วโมงที่ซ้อนภาพรวมตลาดระยะสั้นสามารถเบรกแนวต้าน สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้ทำให้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับจะทำให้กลยุทธ์การซื้อกลับมาได้เปรียบตลาดนะครับ โดยมีเป้าหมายถัดไปที่ระดับ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า สามพันสองร้อยหกสิบห้า และก็ สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ขณะที่ ที ดี ซี โกมองแนวโน้มราคาทองคำเคลื่อนไหวเป็น sideway up นะครับ มีแนวต้านที่ สามพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ปิดท้ายกันที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคา gold spot สามารถทะลุแนวต้าน สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้สำเร็จ จึงเปลี่ยนแนวโน้มหลักเป็นขาขึ้นอีกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ยังมีสัญญาณการชะลอตัวนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อเก็งกำไรบางส่วนที่แนวรับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ สามพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไปขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าใกล้แนวต้าน สามพันสามร้อยสิบ สามพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ นี่คือมุมมองแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในคลิปแรกของวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกนะครับ มาดูกันว่าหลังจากที่ขึ้นมาทดสอบ สามพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์แล้วราคาทองคำ gold spot จะไปต่อหรือไม่นะครับกลยุทธ์จะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ